ก็ วันนี้ผมก็มากับคุย เรื่อง ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ กินข้าวไป3 นาทีกว่านะครับ ก็ยังไม่อิ่มนะครับ แต่ว่า เราเรียนรู้ขันธ์ห้าแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่า เรากิน ข้าว กับข้าว แล้วก็ผลไม้นะครับ ข้าวนี่ก็คือ คิดซะว่าเป็น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ คือเรากินข้าวเราก็ไม่ใช่ว่าเรา จะคิดหรือว่านึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ใช่ไหมครับ ข้าวก็เป็น เวทนา กับข้าวก็เป็นสัญญา ผลไม้ก็เป็นสังขารนะครับ ทีนี้พอเรา กินเข้าไปนะครับ ที่เขากลัวไงกลัวว่ายึดติดกับ สัญญา สังขาร เวทนานะครับ กลัวจะยึดพวกนี้ที่จริงไม่ต้องกลัวนะครับถ้าท่านไม่กินเข้าไป หรือท่านไม่รับฟัง ไม่มองนะครับไม่ศึกษา คือคิดว่ามันเป็นกิเลส นะอย่างที่ผมบอก อย่างคนคิดว่าความโลภความโกรธความหลงเป็นกิเลสใช่ไหมครับก็เหมือนกัน ข้าว กับข้าวผลไม้ ถ้าเราไม่กินเราเป็นไงหิว ตอนนี้ก็ 7:39 วันที่ 12 เดือน 7 ปี 2568 นะครับ ถ้าเราไม่กินนะครับเราก็ อาจจะอยู่ได้อีกสัก วันสองวัน แต่มันก็ทรมานใช่ไหมครับ เหมือนกันนะครับ ความโลภความโกรธความหลงนี่ไม่ใช่กิเลสนะครับมันเสมือนกับข้าว โลภก็เหมือนข้าว โกรธก็เหมือนกับหลงก็เหมือนผลไม้ เราต้องกินอันเนี้ยเพื่อให้ธาตุขันธ์มันอยู่ นะครับ ไม่ใช่ว่าคิดว่ามันเป็นกิเลสนะครับ ทีนี้พอกินเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนที่มันมีประโยชน์ ลำไส้ เล็กลำไส้ใหญ่เขาจะดูดซึม เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายธาตุขันธ์เรานะครับ ร่างกายเราก็แข็งแรง สุขภาพดีนอนหลับ มีอาหารกินนะครับได้ฟังธรรมะนะครับ ส่วนจิตเนี่ย เขาก็ต้องอาศัยธาตุขันธ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ในการ ที่จะ เรียนรู้ธรรมะเพื่อที่จะบรรลุธรรม เพื่อที่จะเข้าใจธรรมนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละความโลภความโกรธความหลงก็เหมือนกับข้าว ความโลภความโกรธความหลงมันไม่ได้เป็นอะไร มันอยู่ของมันเฉยๆถ้าเราเข้าใจ อย่างลึกซึ้งอย่างถูกต้องนะครับ มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละ เราจะเอามาใช้ เราจะเอามาใช้ประโยชน์ คือเราต้องใช้อยู่แล้ว โลภโกรธหลง ก็เหมือนข้าวเราต้องกินอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นอะไร กับเรื่องกิเลสทั้งสิ้น มันเป็นสิ่งที่จะต้องกิน นะครับ พอกินเข้าไป ร่างกายก็ดูดซึมเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนที่ มันต้องขับออกก็คือ ขับถ่ายออก นั่นก็คือ จิตของเรา ในเมื่อเรารับความรู้มากๆเราเรียนถูกต้องนะครับ เราไป เรียนจาก YouTube ทุกช่องนะครับเหมือนกับเรากินอาหารนี่แหละ กินเข้าไปเรื่อยๆ รับเข้าไปเรื่อยๆคิดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คิดเข้าไปเรื่อยๆแล้วเราก็ เหมือนแบบ เขาคิดว่าเป็นกิเลสใช่ไหม อย่างเราดู เราปฏิบัติธรรม เราไม่กล้าผัดแป้งเราไม่กล้าดู บางอย่างเราทำอะไรไม่ได้บางอย่างนะครับมันก็เหมือนกับท่านเลือกกิน แต่ผลไม้มันร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะครับ เลือกกินแต่ข้าวอาหารก็ไม่ครบ ร่างกายก็แข็งแรง จิตที่อาศัยร่างกายแบบนี้นะครับมันก็ ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับอาจจะ พอจะไปทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะว่าไปยึดติดกับ คนรุ่นเก่าที่เขาเขียนไว้บางอย่าง ก็เขียนไว้บางอย่างมันก็ดีกับบางคนนะครับมันก็ใช้ได้กับบางคนแต่มันใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเรียกว่ากิเลสนั่นแหละเราต้องรับเข้ามา อย่างข้าวเงี้ย บางอย่างเรากินไม่ได้เราก็ไม่กินแต่ไม่ใช่ว่าเรากิน เรากินเฉพาะ บางอย่าง เพราะเรากลัวนู่นกลัวนี่นะครับ เหมือนกับตาเราดูหูเราฟังนะครับ เราฟังเฉพาะ สิ่งที่เราอยากจะฟังนะครับ แต่สิ่งที่เราไม่อยากฟังนั่นแหละมันเป็น เหมือนกับข้าวเหมือนกับกับข้าวนั่นแหละรับเข้ามาก่อนนะครับ อันไหนไม่ดีเดี๋ยวเขาจะขับถ่ายออกไปทางทวารหนักถูกไหม อันไหนมันดีมีประโยชน์ร่างกายเขารู้จิตเขารู้นะครับฝึกฝนมามีสติปัญญาครบเขารู้เดี๋ยวเขาจะดูดซึมเข้าไป มันก็จะเป็นจากกิเลสที่เขาเรียกว่ากิเลสโลภโกรธหลง นะครับสัญญาเวทนาสังขารที่เขากลัวกลัวกัน มันจะแปลเปลี่ยนเป็นการรู้แจ้ง นะครับ นี่แหละ วิธีการเรียนรู้นะครับ สิ่งทุกอย่างครับมันมีประโยชน์หมด คงเคยได้ยินนะครับ ท่านก็บอกอยู่แล้วว่า อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติได้ ยืนเดินนั่งนอน นะกิน นะครับ กินข้าวกินน้ำครับ อาบน้ำ นะอยู่โต๊ะอาหารนะครับ ก่อนนอนครับไม่ว่าเราจะเดินเราจะนั่งเราจะนอนมันก็สามารถ ปฏิบัติธรรมได้นะครับ เราก็สังเกต ครูบาอาจารย์ที่ท่านสูงอายุมากๆนะครับท่านก็ไม่ได้ นั่งสวดมนต์ อยู่ในโบสถ์นะครับ ทั้งวันทั้งคืน ทั้งเดือนทั้งปี ทั้ง10 ปี20 ปีไม่ใช่ท่านก็ทำเหมือนเรานี่แหละนะครับแต่เมื่อท่าน รู้แล้วจบแล้วท่านก็ กินข้าว กินฉันเหมือนเรากินเหมือนเรานะครับ ใช้ชีวิตเหมือนเราดูมวย ดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่า ถ้ารู้แล้วนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองตรัสรู้แล้วมัน มีข้อห้ามเยอะแยะนั่นคือยังไม่ได้ตรัสรู้ยังไม่รู้จริงนะครับ แต่ว่าถ้าจะสอนคนมันก็จำเป็นที่จะต้องสอนแบบนั้นแบบนั้นไปแหละ อันไหนที่เขาแบบว่าเด็ก แค่เนี้ย เด็ก5 ขวบ10 ขวบเนี่ยมันก็ไม่ควรจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าล้มนี่มันถึงตายได้ อะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะขี่จักรยานแล้วก็มีล้ออีก2 ล้อให้มันเป็น4 ล้อเพื่อเวลาที่เขายังไม่เก่งมันจะได้ พลาดมันจะได้เจ็บน้อยไม่ถึงตายใช่ไหมครับ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า อัดยาวไปมันสาระมันไม่มี มันจะเลอะเทอะไปนะครับ ก็ เอาไว้ประมาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเรารับมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ จิต กับสติปัญญานะครับ กับศีลหรือว่าสิ่งที่เราภาคเพียร ฟังช่องต่างๆมาเนี่ย เรารับมาเลยเดี๋ยว สติกับปัญญานะครับกับจิตเขารวมกันเดี๋ยวเขาจะกลั่นกรอง อันไหนไม่ดีมันจะขับออกทางทวารหนักไม่เหมือนเรากินข้าวมันเป็นกาก ครับ ขนาดกากเขาก็ยังเอาไปรดน้ำต้นไม้ปลูกผัก กลับมาให้เรากินได้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า ทำถูกต้องนะครับถึงเวลาหนึ่งนะครับ ร่างกายดูดซึมแต่ที่เขากลัวกันนะกิเลสอันนี้แหละไอ้ตัวจะพาตรัสรู้ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวจะพาหลุดพ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันครับเพราะว่าวันนี้ พนักงานน้อยกว่าเมื่อวานนะครับพรุ่งนี้หยุดเลยไม่มีคนมานะครับ